เขาดูมีปัญหากับเราจังเลยนะ NTR มันไม่ใช่ NTR หรอกผมว่าพวกนี้มันเป็นเรื่องบุคคลเว้ย ผมว่ามันเป็นเรื่องของบุคคลเว้ย มันไม่ได้เป็นทั้งหมดหรอก ถูกปะตอนเราอยู่ดูไว้ก็มันก็มี <coughs> มันก็มี แก๊งคนในแก๊งเราอะระบบยงระบบญาติเขาก็เอาออกกันหมดถูกปะล่ะพี่บังเขาไม่ชอบอยู่แล้ว มันไม่จำเป็นต้องมา
ตู้ล่างหรือตู้บน
เหี้ยมึงอยู่คนละแก๊งอยู่แล้วมึงจะอะไรอะถูกปะถ้างี้กูก็ได้หมดเดไอ้เหี้ยงี้กูก็ได้หมดเดกูเว้นอะ
เอา
ถูกปะกูจะตีใครก็ได้เดถ้างั้นอะ
หรือเราจะไปตู้บนดีพี่
ตัวนี้ก็ได้ มึงทำน้องกูเหรอไอ้เหี้ยนามสกุลเดียวกันเลยไอ้เหี้ยทำไมอะ ถูกปะ เหี้ยมยาอ่อนสัตว์ เหี้ยชื่อเหี้ยอะไรวะเดี๋ยวกูจำชื่อมันไว้ก่อนไอ้สัตว์สมคิดเหรอ
ผมทำเอง
เออไอ้เหี้ยกูจำได้แม่นเลยยืนอยู่แลนแดงไอ้เหี้ยลูกี้ใส่สูทวันนั้นยื่นไปแล้วด้วยลูกี้ใส่สูทสีเขียว <coughs> นี่มีอะไรนู่นมีอะไรเปล่ากูจำได้แม่นเลยไอ้เหี้ย <coughs> กูเห็นกับตาไอ้เหี้ย แป๊บหนึ่งแบ่งของก่อน 8,000
ว่าง่าย
แป๊บนึงนะ รอสักครู่
ฮะ อะไรวะ ในรักแค่เหรอ ไม่เขาตีกันเฉยๆมันบอกว่าให้ระวังไปชนเขาเฉย
โอ เปียม 8,000กระท่อม 8,000
เช็คแล้ว อยู่ตู้สองศูนย์
พี่กอดครับ
เรามีกี่บ้านอะว่าไง
มี8ครับ
8ใช่ไหม
พี่เขาแต่บ้านหนึ่งมี2คนนะครับพี่
แต่ปากดีไอสัตว์กูอยู่นี่
อีก3คนน่าจะไม่ค่อยเข้ามาครับ
มัน
ถ้าในสงกรานต์นะถ้าผมว่าอันนี้ผมแบบอ่านเกมล่วงหน้าเลย
อยู่สงกรานต์พี่ไม่ได้ไปไหน
สงกรานต์ไม่ได้ไปไหนจริงแต่ผมว่าไม่น่าจะเข้านะจริงๆแล้ว
เล่นไปหลายปีแล้ว
เล่นไหมครับพี่ปีนี้
เลิกเล่นอะไรผม
มึงจะร้องอะไรวะไอ้เฮียเต้
พี่ก็ส่งแคปได้เลยไหมพี่
มาส่งแคปก่อนมาส่งแคปก่อนมา
แป๊บนึง
844ใครจะส่งแคปมาส่งก่อนแล้วจะแจกทีเดียว
เลขอะไรมึงอะ
421
เนี่ย 4,000 แท่ง มัน 4,000 หรือ 40,000 วะ 4,000 เด กูเอาเป็นกล่องส้มให้หมดเลย ขนมาไว้ด้วย
โอ้โหแล้วกี่เงินเท่าไหร่อ่ะ
แล้วตังค์อะพี่
คูณออกไปก่อน
มึงติดตังค์กูอยู่มึงก็หักไปสิ
โอ้โห
มึงทำให้มันได้แบบไปร้านหน่อยดิขอร้อง
มีใครส่งไหมมีใครส่งไหม
ก็ผมกราบแบบโยนตุ้มเดียวแบบ 10M อะพี่
มีใครจะส่งไหม อ่ะฟังพี่นะฟังเซนเซฟังเดี๋ยวมันมีคนอื่นด้วยรบกวนเขา ตัวแทนกลุ่มอยู่ตรงนี้ที่เหลือขึ้นไปข้างบน
โป้ยไม่ได้โป้ย
ที่เหลือขึ้นไปตู้มึงไปรอตู้ชั้น2เอาแค่ตัวแทนกลุ่ม8บ้านอ่ะ ต่อแถวเลย เลย
ไม่ได้อยู่ใช่ไหม
เออไอ้เหี้ย22ไปเลยไอ้สัตว์นามสกุลน่ะ จริงมันต้องแบบนั้นไอ้เหี้ยมันต้องไปเวนั้นแล้ว
ไม่
สัตว์ไม่ใช่เอาแก๊งมาเกี่ยว
246ครับ
เหลือ20นะ
อ่ะ
ได้ครับ
มาใครคนแรกกลุ่มแรก
35ครับ กลุ่ม3
ปิ้งน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ150ได้ปะเอ้ยไม่ใช่15038โล
ของหนู34โลพี่
เคลียร์ตัวได้ไหมเคลียร์ตัวได้ไหมหรือว่าตัน34โอเค
หนูเก็บข้าวให้เป็น35เลย
พี่ว่าต้องเมเนจสัก30ว่ะมันทุกคนมันไม่น่ามีน้ำหนักกันหมด
200 300 400คนดูฝากจดหน่อยนะ ปิ้งปิ้งป้านปิ้งปิ้งก่อน800 900
พี่อย่าบังตรงนี้ดิ
พันยังปิ้ง
ไอ้เหี้ยอย่าบังคอนเทนต์นะ
900พี่
เท่าไหร่นะ
900
900
ทำอะไรกิน
รอก่อนนะรอก่อนรอก่อนรอก่อน
คือปัญหาที่คุยกันเมื่อกี้ก่อนไอ้เรื่องนามสกุลเนี่ยพี่ว่ามันไร้สาระไปไหนวะ
ไร้สาระพี่คือ
แล้วมัน
พี่ฟังนะวันนั้นน่ะผมอยู่ด้วยซ้ำ
บรรดาตระกูลเนี่ย
พี่จำได้ป่ะวันนั้นที่ผมเป็นคนไปยื่นลูกี้อ่ะพอยื่นเสร็จหรืออะไรอย่างหนึ่งอ่ะแล้วลูกี้มันอยู่ที่แลนแดงถูกไหมแล้ว NTR มันก็ถ่ายรูปกับลูกี้คู่กันแล้วก็มีแคปชั่น ผมมันเป็นผมมาเห็นกระตาเลยวันนั้นอะ
มันจะทำเพื่อเหี้ยอะไร
แต่เรื่องเนี้ยเรื่องพวกเนี้ยผมว่ามันไม่ ไปเหมาแก๊งเขาไม่ได้เว้ยผมว่ามันเป็นเรื่องเสื่อมบุคคลเว้ยพี่
ถูกแต่หมายถึงว่าไอ้เจ้าตัวที่มันมีประเด็นน่ะ
ไอ้เหี้ยเขาไม่ได้ยิน
พี่ดำพี่ได้ยินมาได้ยินไกลมากครับพี่
พี่ดำพี่
ไม่เป็นไรหรอก
พี่ปรับไปกาโฟนพี่
ปิ้งก็เท่าไหร่นะ35
เมกะโฟนเชี่ยอะไรกูชาวติ้ง
1,000
โหรุ่นใหญ่จัด
ได้ยินทั้งเลเบลพี่
2
พี่ดำเอากล่องหลังสงกรานต์ถูกปะ
เออ4,000 4,000แท่งมันได้กี่กล่อง
ได้800กล่องพี่
เออนั่นแหละเอาไม้หมดเลย
6
ฮะ
7
เรื่องอะไร
อะไร4,000แท่งไว้เตะ
8
เลขพี่ดำให้กู
4,000
น่าจะค่าเสน่หาเออ
4,000แท่งก็ได้400กล่องดิ
1,000ปะ
พันละพี่
มันจะได้โอเปียมพันกระท่อมพันนะ
มันกล่องละ5ไม่เหรอ
สล็อตหนึ่ง
ไม่ใช่กล่อง
มาคนต่อไปไอเดอร์
จะบอกว่า
246ครับ36โลว่าง
หนึ่งเลยสล็อตหนึ่ง
ลงไปรับของ
โนหนึ่ง
2 3
เหล็กไม่ใช่กล่องละ100วะจู
4
ไม่ใช่
กล่องละ100ไง
มันก็กล่องละ100
สามมาหน้า
ทำกล่องส้ม
อ๋อ
7 8 9 1,000 หนึ่ง
กูให้
สอง สาม สี่ จริงๆไปโพลวันนี้ก็เสร็จแล้วบ้างเนี่ยกูว่า
วันนี้ก็เสร็จครับ
ไปไหม
ผมว่าเนี่ยโถมไปทางแก๊งนะเสร็จ
เออไปไหมไป
วัน เดียวก็เสร็จแล้วพี่
ถามเดี๋ยว
ไปด้วยกันจะได้ไม่โดนโจรนะ
เท่าไหร่ละ เท่าไหร่ละ
7ครับ700
เออเดี๋ยววันนี้ไปโพลของแล้วกันบอกเพื่อนข้างบนอย่าเพิ่งไปไหน
พี่ก๊อตเกินครับ
844 844เปรมชัยเวน จริงไอ้เหี้ยอย่างงี้กูไอเปรมมันอยู่ตระกูลกูจบเลย
ได้38 โลครับพี่
ขี้โกงอ่ะขี้โกง
เหี้ย
แทรกแถวไง ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แป๊บนึงนะพี่ มันอยู่ในหมวดไหนวะ
เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่เลยครับพี่
อันนั้นไม่นับ
เอาด่ากูไหมอ่ะเพื่อน
ครับ อันนั้นภาพไม่ตรง
เท่าไหร่เนี่ยนับปะเนี่ย
500ครับ
ปืนโง่ยิงตัวพับ
ร้อย ร้อย
ไม่จริงไม่จริง
800
เฮ้ยมีปัญหามากก็ลงมาซ้ำเอง
900
งั้นเอาปืนมา
พี่ให้อย่างละพันใช่ไหม อันนี้ครบแล้วครับ
งั้นพี่ก็เอาปืนมา พี่ไปย่อยไปสกูมา
คีบถูก เสือมันต้องตัวใหญ่ตัวเล็ก
รู้ได้ไงชื่อผมก็ไรเฟิลแหละ
เอ้ยกลุ่มเราไปโพลเลยปะจะได้ไปไว
ก็ปืนเหมือนกันแหละ
ว่าจะยังไม่โพล
มันก็คล้ายๆกัน
เออเราไป
ผมซ้อมมาถือมือเดียวไรเฟิลอ่ะ
ครบยังเอ็งนับด้วยนะได้เกินมึงเหนื่อยนะกูบอกก่อน
มันไม่มีตำรวจ
โอเปียมนี่500อยู่เลย
การโพไม่ได้ไม่มีตำรวจ
โพไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่เหรอวะ
โอ้ไม่ใช่ตำรวจนี่
ไม่แต่มันปิดทำงานดำไงตอนสงกรานต์อ่ะ
โหวันนี้ไง
ก็โพลวันนี้เขาเปลี่ยนเป็นโพลวันนี้ คนข้างบนไม่รู้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไป
ครบแล้วครับพี่ครบแล้วเกิน
ก็ขึ้นมา844
ชื่อมันไม่ใช่งานด
30 โลใช่ไหมพี่
ำชื่อมันเป็นแลกเงินแดง
ใช่ใช่เอาเปล่าเลย
322ครับพี่
บอกไว้ว่าสงกรานต์มิกไม่อยู่ดิเป็น
พอแล้วคนดูพอแล้วพอแล้วเรื่องนามสกุลพอแล้วครับพอแล้ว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  <coughs> อย่าไปยืดเยอะอย่าไปยืด เยอะ
น่าจะโผล่วันนี้ก็ได้นะจริงๆไม่มีอะไรก็ไปโผล่ก็ได้นะ
พี่ว่าผมกระเป๋า
ใช่ไปนั่งโผล่
เอาโง่ไปถอดผมมาแล้วเหรอ
อะไร
พี่ดำ
ไปถอดผมมาแล้ว
ไป
96
เฮ้ยไอสัตว์เอามา
เฮ้ย
844
ของดี
ไม่บอกแก๊งแล้วอ่ะเดี๋ยวไปพร้อมกัน
ทำไมล่ะ
ไม่ใครแจกของได้ไปโพก่อนก็ไปเลยไอ้กระท่อมอ่ะอะไรเท่าไหร่ละ
เปล่า322ขาดอีก200ครับพี่โอเปียม
แล้วรู้ได้ไงสงกรานต์ไม่มีโจร
เขาไม่มันไม่มีงานดำไงพี่
น่าเขาน่าจะไม่ปิดเขาน่าจะไม่ได้ปิดงานดำมั้งพี่ว่าน่าจะทำได้มั้ง
ปิด
ปิดงั้นก็ทำไม่ได้
ต้องปิดครับเพราะว่าตำรวจเขาหยุดงาน
มันไม่มีไม่ใช่เหรอ
เอองั้นก็น่าจะโผล่ไม่ได้
เดี๋ยวไปโพวันนี้แหละไปโพวันนี้เลยไปโพวันนี้เลย
ผมไปโพเลยเนี่ย
แล้วเมื่อกี้ใครจะคุยพี่ส่วนตัว แก้มืออีกแล้วเนี่ย
โพได้ไม่ใช่เหรอวะวันนั้น
กระท่อมโอเปียมก่อน
ไอโพได้แต่เก็บไม่ได้
กระท่อมก่อนไหม
วันนั้นที่มันปิดมันก็
ไปกระท่อมก่อนใกล้ๆอ่ะเป้งอุ้มไหนแจกของแล้วก็ไปโพรอเลยก็ได้
ไปแล้วจ้า
เท่าไหร่ละ
กระท่อมก่อนไหมพี่บ๊อบไปด้วย
กระท่อมเอากระท่อมก่อนพี่ฟาวแล้วก็ลุงคิมอยู่นะลงไป
ขึ้นไปแจกของครับบน
369ครับ
เพื่อนมึงเรียกเพื่อนลงมานี่
เพื่อนบนพี่ไปบนข้างล่างเขาแจกของ กลุ่มสี่มานี่หน่อยครับ
เฮียโทรศัพท์ไม่มี
ทำอะไรพี่เดี๋ยวเอากระท่อมก่อนนะ
ครบปะ
เรามีกี่คนตอนเนี้ย
600พี่
อีสี่พี่กับแก้มคุยอยู่ข้างล่างต้องแบ่ง
แป๊บนึงนะ
ไอ้กลุ่ม6ขึ้นมาข้างบนหน่อยได้ไหมครับ
เรียกอะไรครับ
800
โพวันนี้นะครับโพวันนี้
900แป๊บนึงนะคนดูแจกของก่อน 1,000 1,000
พันแล้วพี่
เดี๋ยวโพเสร็จแล้วค่อยเก็บคืน954ใช่ไหมพี่
ไอ้กับแก้มออกขอออกแก๊งก่อนมันติดเรื่องทหาร
ฮะมันโดนเหรอ
ได้เหรอ
มันไม่ได้โดนแต่เดี๋ยวพี่พามันออกเรื่องมันซับซ้อนนิดนึง
โอเคไอ้เป่าอะไรไอ้ไม่ใช่เป่าอะไรเท่าไหร่ละ
300ครับ300 369พี่
ไอเว็บมาคุยกับพี่หน่อยดิ
400 500
สล็อตว่างหนึ่ง
ต้องเป็นแคปซูลคนละ100
เควินมาพี่ดำ
คือตอนนี้อยู่กับผม
เมเจนายอยู่
อีก400ใบ
เจนายคนอยู่
เฮ้ยมีเด็กคนนึงพี่เด็กพี่บังรอก่อนพี่
เฮ้ยไอเจนายพี่ว่ามันก็รอนานอยู่นะเอามันก่อนปะ
ไอเจนายมันรอมานานอ๋อเออพี่เอามันก่อนก็ได้ถ้ามันรอมานาน
ไม่รู้ป่ะพี่บอกตอนแรกบอกให้มันไปทำปากกับไม้มาใช่ป่ะมันก็ทำมา
ไอคนนั้นมันยังไม่ได้เข้าอีกเหรอไอคนที่มัน
ก็มา
ที่ไล่มันไปทำไม้กับปากอ่ะ
จะมันทำเป็นปากแดงแล้วตอนเนี้ยมันไวจัดเลย
ขาดหนึ่งใช่ไหม
ใช่พี่ใช่
เตเตเตมันเก็บไอ้ไปสนามสโนว์คอยไป
โหลครับมีใครมีเหล็กขายไหมครับ
ไอ้นัตตี้ตอนไหนก็ได้
ครบแล้วครับพี่
มัน active อยู่
ใช่หนูจะเอาไปทำ
802ครับพี่ก๊อต
เท่าไหร่อ่ะเอาเท่าไหร่
เอาเยอะอ่ะ
พี่มี900อ่ะ
ที่แหกคุกอ่ะเอาหมด
ออฟ
เออไปทำคัดออฟ
900กล่อง
ร้อย
มี900แท่ง
มีร้อย
เลข
246ครับ
เอาแล้วสี่มาปะ
ที่ไหนวะเดี๋ยวก็ไปถ่ายพวกเคียดูไว้ด้วยไอ้สัตว์พวกเคียเหล็กนี่มันน่าจะมีเยอะเหล็กทองไม้เคียอะไรเนี่ยไอ้แก้มไปไหนไอ้แก้มเจอสภาไป
เฮ้ยเด้อดักแชทรวมเด้ไอ้ไม่ใช่ดักแชทรวมดักแชทย้ำเด้บอกว่าทุกคนโพลแล้วเก็บของตัวเองไว้ในตู้ ไม่ต้อง trade เดี๋ยวพี่จะให้พวกมึงให้ยาไปเพิ่ม แล้วก็ไปค้ากันในงงปะ
ตอนพี่เป็นตำรวจไม่เห็นพี่จะเข้าเวร
ครบแล้ว
เออดักแชทแค่ว่าเก็บโพลแล้วเก็บไว้ในตู้ตัวเองแค่นั้นพอ ทุกคนจะมีเท่ากันหมด
ผมเปลี่ยนครบแล้วพี่
แล้วเดี๋ยววันครับยาเดี๋ยวพี่จะกรีฟพวกกระท่อมเอ้ยพวกไอ้นี่ของคำยาให้ช่วยกันครับมันจะได้ไวกว่า
ไปกันเลย
ถ้ากูยืนครับคนเดียวน่าจะประมาณปีหน้าเสร็จ กับแก้มครับกับแก้มน้องติดปัญหาข้างนอก
รถสี่ป่ะเด้อ
ยัง
เดินมารถสีพี่ก๊อตอะ
ยังไม่ครบ24 ชั่วโมง
ใช่ปะ
700พี่
แปดเก้า
เอ้า
อีก100พี่
เฮ้ยไอสัตว์เอาคืนมา84
เอาอีกแก
อ้าวแล้วหัวบ้านงบไปเอามายังอ่ะ
ครบแล้วพี่ครบแล้ว
สัตว์มีคนได้ไปเกินเปล่าเนี่ย
กระเป๋า103ครับพี่ก๊อต
ตรงนะ
พี่ก๊อตไม่เกินครับ
โก้
ได้3-4 โล
มึงเรียกมา
หนึ่ง
มึงเรียกมาครบดิ
กระเป๋า973
1 2 3 4ไอ้ครบไอ้ทีเล็กอยู่ไหนวะทีเล็ก
สี่
เออผมมีเซลล์มาเลย
ห้า
ใครได้ของแล้วจะไปโพลเลยอ่ะไปด้วยหน่อยได้ไหม
เจ็ดเฮ้ยมาลาเมงกูเย็นหมดแล้วไอ้เหี้ย8 9 10เฮียอยู่ข้าว
เล่นได้แล้วคุณชินาเล่นได้แล้ว
หนึ่ง สอง
ไหนอ่ะ
ดิ่งไว้ข้างหลัง
สาม
มีเสียงยิงปืนอยู่เสียงคุณชินา
สี่
มาแล้วพี่
ห้า
ของไป
124
แป๊บแป๊บรอแป๊บ
เจ็ด
ของปีแล้วเหรอเนี่ย
เก้า
ซื้อปืนสั้นมาดิคุณชินามันเป็นปืนสั้น
ผมมีสองบอกเลย
อ่ะครบ
โอเคครับ
กลุ่มสุดท้ายเต้
124
421ครับพี่
เติมที่ถัง
เอามาจากไหนอ่ะอยากได้มั้งอ่ะ
ของปีแล้วไง
เติมที่ถังเติมที่ถัง
เออเคิร์ดใครกว่าแพทริกอยู่ไหน
ไอ้หนมเป๋า
305
ง สาม สี่
แบ
986
แค่นี้เหรอ
กูอยากได้ปืน
ไม่ได้บอกแล้ว
ไอเต้ของมึงกับใครอ่ะสองคนละ200อ่ะ
ผมก็รับพี่
เออแล้วจะของสามคนพี่จัดการเอง เฮ้ยมึงโพกันแล้วเก็บไว้ไอตัวไอหัวกลุ่มอ่ะมึงแจกเสร็จแล้วให้มันโพแล้วเก็บไว้ในตู้ตัวเองนะเว้ยเดี๋ยวช่วยครับยาหรือจะรวมในตู้พวกมึงก่อนก็ได้แล้วแต่
มาใกล้ๆดิไอวิต้า
กูก็อยู่ใกล้ๆมึงเนี่ย
เอ้าเอาไม่ใช่นี่หว่าคือเสียรับ
เดี๋ยวเอาไอ้นี่อีก ไม่
ฮะ เอาทีละอย่างก็ได้ให้อะไรเอาเปียมา100
โอเปียม100เก็บไว้ในตู้ตัวเองนะ
ที่คมดาที่
ฮัลโหลอยู่ไหนลงมาเอาของ
ไปโพไปโพโอเปียม
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เอาพี่วินมีแต่โอเปียม
โพท่อมก่อนดีกว่าเอาไม่มึงเอาโอเปียมไอที่กูให้เราให้ไปอย่างร้อยเก็บตู้ไป
แล้วไปท่อมมา
เดี๋ยว 177เต้ท่อมมาใกล้กว่า กระเป๋าอะไร ไอ้หนม
986
305
หรอว่าไงเพื่อน เออว่าไงเพื่อน พี่ดำไปไหนเหรอวะพี่ดำไปเอาน้องออกแก๊งโทรหาแกเลย
พี่
ดำไม่ต้องเจอกูสักพักเลยนะ
ซื้อเท่าไหร่อ่ะ
คืออะไรวะ
เห็นปะ
คือเฮียอะไรมึงโทรหาแกเลยแกอยู่ในเมืองแป๊บนึงเพื่อนกูแจกของอยู่
ไปเลยครับไปเลยครับ
ไปไหนกันอ่ะเฮียลงก่อน
ไปโพทอมครับ
ไปก่อนเลย กูกินข้าวก่อน
พี่ปีที่แล้วอันนี้
รู้เรื่อง ไอทีเล็กใช่ไหม
ใช่
เออไปโพท่อมก่อนอันนี้
มันพี่วินมานี่ดิ
เออ ก็ช่วยกันอ่ะ
เออก็ช่วยกันรู้แต่ว่าผมไม่ได้โพไงรอบเนี้ยผมจะไปเก็บจุดขายยาก่อน
ก็ไม่โพก็คนละ200ป่ะที่พี่แจกไปมึงก็หารกันเอง
ถู
เฮ้ยไปด้วยมีใครรถว่างปะ
คันนี้ว่างครับ
มากับลิซ่า
คันนี้ว่างครับรถสี่ครับพี่ก๊อต
บอกว่าเนี่ย
ใครวะเนี่ย
พี่ก็จะโพเหรอครับ
ไม่ร้อนเลยเฮ้ย จบ ราเมงกู